พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารโดยวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารเรียกกันทั่วไปว่าวัดใหญ่สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นก่อนสมัยกรุงสุโขทัยและได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวภายในวัดมีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและประติมากรรมที่งดงามจนได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของเมืองพิษณุโลกโดยเฉพาะพระพุทธชินราชหรือหลวงพ่อใหญ่ประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองได้รับการยกย่องให้เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่หล่อขึ้นด้วยสำริดตามสมัยของศิลปะสุโขทัยในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทยโปรดให้สร้างขึ้นพร้อมกับพระพุทธชินสีปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามและพระศรีศาสดาซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนับเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกและเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวเมืองพิษณุโลกและของชาวไทยทั่วประเทศ
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้คณะองคมนตรีไปทอดถวายณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้คณะองคมนตรีและคณะผู้บริหารสำนักราชเลขาธิการได้ร่วมในการถวายผ้าพระกฐินด้วยทั้งนี้วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมเป็นวัดราชชื่อวัดสลักอีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงพระบุพโพเจ้านายซึ่งดำรงพระเกียรติยศสูงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้พื้นที่ของวัดเป็นที่สร้างเมรุพระราชทานเพลิงพระศพพระบรมวงศ์ชั้นสูงต่อมาได้มีการจัดตั้งบาลีวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุเรียกว่ามหาธาตุวิทยาลัยและย้ายการบอกพระปริยัติธรรมมาจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามปัจจุบันมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยห้าสิบสามรูปสามเณรสี่สิบห้ารูป
คณะบุคคลประชาชนจากจังหวัดต่างๆได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้และลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชมีคณะบุคคลจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววันอาทิสมาคมผู้ผลิตสีไทยพลตรีนิรุตเกษสิริผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง พร้อมข้าราชการทหารและประธานชมรมแม่บ้านค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีและคณะ พลเรือตรีหญิงศรีสุกัญญาธีรศาสตร์ผู้อำนวยการแพทย์ทหารกรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย กองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์นาวาเอกสมานขันธพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือและคณะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีข้าราชการลูกจ้างสำนักงานปลัดบัญชีทหารอากาศข้าราชการกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ สมาคมแม่ดีเด่นแม่ทัพน้อยที่สามค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก พลเอกนิพนธ์ภารัญญนิตที่ปรึกษาโครงการพัฒนาตามพระราชดำริสำนักราชเลขาธิการและที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมคณะ อธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมกันนี้นายเสอิ่งหานประโคนพร้อมด้วยครอบครัวนำเงินที่ได้รับบริจาคทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะช่วงนี้ดิฉันปจรีสวนสินพงศ์ค่ะ
ดิฉันปาริชาติไปกวีพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ